เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ นี่คือเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า เขื่อนน้ำเทิน 2 นะครับ อยู่ทางเมืองยมราชนะครับ สปป.ลาว ตอนนี้เฮาก็เลาะริมข้างน้ำเทินนะครับ สายน้ำเทินไหลมา เฮาก็ขี่รถเลาะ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 ข้างน้ำเทินนี่ก็สิไหลมาแต่พุ้นล่ะครับ ไหลมาตั้งแต่หม่องที่เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้า เขื่อนน้ำเทิน 2 พุ้นละ ที่เฮากำลังสิมุ่งหน้าไปพุ้นละครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บภาพบรรยากาศหม่องเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน 2 อยู่พุ้นละครับ อยู่ทางที่ขึ้นไปเมืองนากายครับ อยู่ตีนภูขึ้นไปเมืองนากาย เฮาก็ซอดออกมาพี้แหละครับ นี่ก็สะพานข้ามแม่น้ำเทินอีกนะครับ เนี่ยครับ น้ำเทินก็ไหลมาตั้งแต่พุ้นละครับ หม่องผลิตกระแสไฟฟ้า อยู่ตีนภูพุ้นละ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศ นี่ก็คือเป็นเขตโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า ก็เริ่มไปแต่พี้ละครับ เมืองนากาย 11 กิโล นี่ครับ เมืองนากายก็อยู่เทิงภูเขา อยู่เทิงภูเขาลูกนี่แหละครับ ขึ้นไปอีกประมาณ 5 กิโล ขึ้นจากตีนเขาไป นี่ก็เป็นเขตสถานที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งทางไปเมืองนากายครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนี่ครับ แหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน 2 นะครับ ทางนี้ก็จะขึ้นไปเมืองนากายนะครับ ทางนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่นะครับ เป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้านี่ครับ เขื่อนน้ำเทิน 2 นี่ครับ เฮาเคยมาเก็บภาพบรรยากาศเทื่อหนึ่งแล้ว นี่ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ แหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน 2 นี่ครับ อยู่ทางขึ้นไปเมืองนากาย อยู่ตีนภูนี่แหละครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ นี่ครับ อยู่ทางขึ้นภูสิไปเมืองนากายครับทางนี้ อันนี้คือเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน 2 นะครับ เดี๋ยวเราก็สิขออนุญาตยามเพิ่นเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศข้างใน มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกนะครับ นี่คือเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า หม่องที่เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน 2 ครับ สิมีกลุ่มทุนไทยมาร่วมลงทุนนำนะครับ ผลิตกระแสไฟแล้วก็สิส่งเข้าใส่ในลาวแน่ ส่งไปไทยแน่นะครับ อยู่นี่ นี่ครับ เฮาก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ อยู่เมืองยมราช ทางสิขึ้นไปเมืองนากายครับ ทางสิขึ้นไปเมืองนากาย นี่ครับ แหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน 2 ครับ เขื่อนน้ำเทินก็สิอยู่พุ้นละครับ อยู่เทิงเมืองนากาย อยู่เทิงหลังภูพุ้นละ เดี๋ยวผมสิไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีก นี่ครับ ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศหม่องที่เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ เขื่อนน้ำเทิน ผลิตไฟฟ้าแล้วก็ส่งเข้าใช้ในลาวแน่ ส่งไปใช้ ส่งเข้าประเทศไทยแน่เนาะครับ ผลิตเขื่อนตรงนี้ก็ได้ ผลิตไฟฟ้าแล้วก็ส่งเข้าไทยนำ ส่งใช้ในลาวนำพร้อม เอา เก็บภาพให้เบิ่งครับ มาฮอดมาถึงอีกแล้วครับ สถานที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน 2 นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง เฮาก็สิมาถ่ายรูปได้ เฮาก็สิมาถ่ายได้แค่นี้นะครับ เข้าไปทางในเพิ่นบ่ให้เข้าไป มาถ่ายได้แค่นี้ นี่ครับ มาฮอดสวนหย่อม สวนดอกไม้ที่มีรูปหัวพญานาคอยู่นี่ เฮาก็สิเข้ามาได้แค่นี้ครับ นี่ครับ เครื่องก็สิทำงานเบิดมื้อเบิดคืนล่ะครับ หม่องผลิตกระแสไฟฟ้านี่ นี่คือก็สิเป็นสวนหย่อมเพิ่นสร้างไว้ให้คนเข้ามาชมนะครับ เอา ผมเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่คือ นี่ครับ น้ำเทินก็สิไหลลงไปพุ้นล่ะครับ ไหลลงไปทางที่เฮาผ่านมาพุ้นละ ไหลลงไปเมืองมหาชัย ลงไปเมืองหนองบกไปพุ้นละครับ ลงน้ำโขงพุ้นละ น้ำเทินนี่ก็ได้ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ นี่คือเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า เขื่อนน้ำเทิน 2 นะครับ อยู่ทางเมืองยมราชนะครับ สปป.ลาว เอาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ